And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
คือสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ BCC TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด Minecraft 0.14.1 นะครับ ใน Google นะครับ กดเข้าไปนะครับ
แล้วของหนูอ่ะไม่
กดเข้าไปนะครับ
เจ๊นิสัยแย่ อุตส่าห์สอนเรา
เดี๋ยวครับอันแรกเลยครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลย
ไม่เอามันแล้ว
กดเข้ามาปุ๊บแล้วเลื่อนนะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนนี่ไง ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่คนละเกมกันนะครับ โทษที <laughs> อ้าวอยู่ไหนวะ กดเข้าไปครับ อะไรก็ได้ครับ กดเข้าไป 14 นี่ครับ นี่ โอ้ย แม่ นี่ครับ นี่ กดเข้าไปครับ 0.14.1 นะครับ กดเข้าไปจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วกดนี่ครับ ดาวน์โหลดนี่ครับ เขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บมันให้ลงบัญชีเฟซก็ลงเลยนะครับ ลงปุ๊บ แล้ว ให้กดตรงไหนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บครับ
เจ๊ทำไมเกมนี้เล่นไม่ได้
กดกาบาทลงไปครับ มาถึงนี่นะครับ แล้วก็ให้ดาวน์โหลดฟรีครับ รอ 20 วินาทีนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ กดปุ๊บ แล้วมันจะโหลดให้เลยนะครับแต่ผมโหลดมาแล้ว ผมจะไม่กดนะครับ โอเค โหลดมาถามว่าอยู่ตรงไหนครับ นี่ออกมาครับ มันจะมาอยู่ตรงดาวน์โหลดนะครับ นี่ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ที่ผมโหลดมานะครับ นี่ Minecraft นะครับ 0.14.1 นะครับ ก็ได้เล่นได้จริงๆครับ นี่เป็นตัวแฮกเกมนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ โอเค โหลดมาแล้วจะได้เป็นอย่างนี้นะครับนะ นี่ครับ นี่ Minecraft ตัวนี้นะครับ 0.14.1 นะครับ
เจอของใหม่
โอเคก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย